สมยาอ้วนดำถึงอ้วนถึงดำแต่ใจดีดีจิตวิญญาณเด็กวัดเราธนบุรีเอ่ยชื่อไปต้องรู้ดีโทนทองสุขแก่น แข็งแกร่งแต่ไม่แข็งกร้าวมีทุกเรื่องราวทุกมุมในตัวเองมีมุมเฮฮามีมุมครื้นเครงไม่ชอบนักเลงแต่ชอบกางเกงนักมวย ไม่ได้เกิดมันในครอบครัวเพียบพร้อมแต่ไม่เคยร้องขอความเห็นใจ ด้วยความยากจนเลยต้องอดทนเกินใคร ยึดถือถูกต้องต้องมาก่อนความถูกใจตรงมาตรงไปปากร้ายแต่ใจดี สมยาอ้วนดำถึงอ้วนถึงดำแต่ใจดีดี จิตวิญญาณเด็กวัดเราธนบุรีเอ่ยชื่อไปต้องรู้ดีโทนทองสุขแก่น ก่อตั้งหน่วยกู้ภัยสยามนนท์เพื่อช่วยดูแลสังคมที่วุ่นวายให้มันดีเหตุด่วนเหตุร้ายคอขาดบาดตายก็ช่วยฟรี อดอยากปากแห้งถ้าให้เราช่วยก็ยินดีอยากมอบสิ่งดีๆเพื่อตอบแทนสังคม สมยาอ้วนดำ
ผลิตรายการโดย T-Amulet Studio และบริษัทพระเครื่องเมืองไทย
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับ พบกับผมโทนบางแคนะครับ ในรายการหยิบกล้องส่องพระนะครับ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ เจอกันที่นี่ก็ต้องมีแต่ความรู้ความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับพระเครื่องนะครับ เจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เนาะ วันนี้ก็มีพระหายากนะครับ มาให้ชมกันนะครับ อ่า ถ้าพูดถึงเบญจภาคีแล้วท่านจะนึกถึงพระนางพญาซึ่งเป็นหนึ่งในเบญจภาคี วันนี้ผมเอาพระนางพญามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ พร้อมแล้วไปชมกันครับ เอาละครับ พระนางพญาที่ท่านเห็นอยู่ ตอนนี้นะครับ อ่า มีสององค์นะครับ อ่า ถ้าดูอย่างนี้นะครับ ดูจากในตลับเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่าพิมพ์ทรงมันจะละไม้คล้ายกันนะครับ แต่จริงๆแล้วมันคนละพิมพ์นะครับ องค์นี้นะครับจะเป็นพิมพ์สังคติ องค์นี้จะเป็นพิมพ์เทวดานะครับถามว่าเฮ้ยทำไมเหมือนกันมันต่างกันตรงไหนมันต่างกันครับดูจากการวางแขนวางมือเห็นไหมครับอ่าวางแขนวางมือเห็นไหมครับมันจะต่างกันเห็นไหมครับอ่าเดี๋ยวแกะให้ดูดีกว่าดูอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ระทึกไม่ตื่นเต้นนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูครับว่านางพญาที่ผมผมจะให้เริ่มดูจากสังฆติก่อน นะครับ พระนางพญาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสุดยอดของพระเบญจภาคีนะครับอันนี้ถือว่าเป็นพิมพ์ย่อยนะครับเป็นพิมพ์ย่อยเพราะว่าองค์ที่ผมถืออยู่นะครับหรือให้ท่านดูอยู่เนี่ยนะครับเป็นพิมพ์ที่ออกจะท้ายๆนิดนึงแล้วนะครับก็จะเป็นพวกสังฆตินะครับพวกเทวดานะครับก็จะมีอกนูนอีกนะครับอ่าอ่ะเอาองค์นี้ก่อนนะครับเอาองค์นี้ก่อนเอาองค์ที่ที่เป็นสังฆติก่อนนะครับอ่ะองค์นี้เขาเรียกพิมพ์สังฆติ นะครับสังฆติองค์นี้สวยมากนะครับเป็นพระที่สวยสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว นะครับอ่าโอเคนะครับนี่ครับ นี่คือพิมพ์สังฆตินะครับ พระองค์นี้นะครับสวยสมบูรณ์แบบนะครับสวยสมบูรณ์แบบนะครับเราจะสังเกตง่ายๆคือทำไมเขาถึงเรียกพิมพ์สังฆตินะครับเพราะว่าพิมพ์สังฆติเนี่ยเขามีสังฆติพาดมาตรงนี้นะครับแล้วพระพิมพ์สังฆตินะครับเราดูดีๆนะครับพระเนี่ยจะตีสเกลเป็นเหลี่ยมเห็นไหมครับแขนจะวางเหลี่ยมแล้วหักลงเข่านะครับแขนนะครับแขนนะครับวางตรงมาแล้วหักลงเข่านิดเดียวนะครับเป็นเหลี่ยมนะครับซอกลึกนะครับอ่าซอกลึกนะครับสับตอกนะครับโอ้โหเห็นหลังนี่บางทีเห็นหลังนี่นึกนึกถึงผงสุพรรณเลยนะอ่ะโอเคเราหยิบขึ้นมาครับดูพิมพ์ก่อนนะครับนี่คือที่มาของพิมพ์สังฆติครับสังฆติก็คือมีสังฆติที่นะครับที่เห็นชัดโดดเด่นนะครับพิมพ์สังฆตินะครับ อ่าสังฆตินะครับ อ่านี่พิมพ์สังฆตินะครับ อ่ะเห็นไหมครับพิมพ์อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกองค์หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับให้เพื่อนๆได้ชมนะครับสังฆติแล้วก็ดูดูเทวดาด้วยนะครับอันนี้เป็นเทวดานะครับ เอาละนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับอ่ะ โอเคพระเบญจนี่เวลาจะแกะต้อง ระมัดระวังนิดนึงครับองค์หนึ่งหลักล้านนะครับแบบนี้ อ่ะองค์นี้เป็นเทวดา นะครับถ้าเราจะเปรียบเทียบดูนะครับลักษณะองค์พระเนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากนะครับต่างกันแค่พิมพ์นะครับ สังฆตินะครับแขนจะหนานะครับเห็นไหม แขนจะหนาเห็นไหมครับเทวดาแขนจะเล็กเห็นไหมครับแขนจะเล็กอ่าแต่พิมพ์ใกล้กันเห็นไหมครับ อ่าสังฆติมีเหมือนกันนะครับมีแต่ว่าเทวดาจะมีบ่าขึ้นไปสองเส้นเป็นคู่ที่เขาเรียกว่าเทวดาเพราะว่ามันจะคล้ายๆเทวดาไง อ่าทรงทรงเครื่องแบบเทวดา นะครับอ่าการวางนะครับการวางแขนใกล้เคียงกันนะครับอ่าเป็นพระยุคเดียวกันนะครับแต่ว่าแค่เหมือนถ้าถ้าสมัยใหม่เขาเรียกว่าการคัดพิมพ์นะครับอ่าสังฆติเนี่ยแขนจะใหญ่จะหนาดูดีๆนะครับดูดีๆเนาะโอเคนะครับเทวดาแขนจะเล็กนะครับอ่ะโอเค นะครับเมื่อดูแล้วนะครับเวลาดูแท้เก๊ดูอย่างไรนะครับพระเนี่ยนะครับหนึ่งเลยคุณต้องเคยเห็นพระแล้วก็จำธรรมชาติของพระ นะครับพระ นางพญาเนี่ยถ้าดูเนื้อเนี่ยเนื้อจะคล้ายๆพระขุนแผนบ้านกลางหรือพระอยุธยา นะครับหลายๆกุนะครับพระแม่พิมพ์เนี่ยนะครับผมเข้าใจว่าแม่พิมพ์เนี่ยจะเป็นไม้ นะครับแม่พิมพ์ของพระนางพญาเนี่ย นะผมเข้าใจเองนะว่าน่าจะเป็นไม้เพราะอะไรครับเพราะว่าเวลาเราส่องไปบนพื้นเนี่ยบนพื้นนะครับ เราจะเห็นนะครับคนโบราณเขาก็เล่าให้เราฟังว่าพระเนี่ยพิมพ์เป็นไม้เราจะเห็นเสี้ยนไม้อยู่บนพระ นะครับเป็นเสี้ยนไม้นะครับเป็นเสี้ยนไม้เต็มไปหมดเลยนะครับแสดงว่าพิมพ์พระเนี่ยนะครับพิมพ์พระเนี่ยถูกแกะจากไม้ เห็นไหมครับเราดูพื้นเห็นไหมมีเสี้ยนเห็นไหมครับ มีเสี้ยนนี่คือเสี้ยนไม้ นะครับแล้วพระนะครับ นางพญาเนี่ยผมเคยบอกไปแล้วว่าพระเป็นพระแร่ลอย อ่าเป็นแร่ลอยเห็นไหมครับ เป็นแร่ลอยนะครับเป็นแร่ลอยนะครับเราจะเห็นแร่ นะครับออกมาเลยนะครับเห็นไหม มีแร่มะขามด้วยนะครับแล้วก็แร่ลอยนะครับจำพิมพ์ให้แม่นนะครับจำพิมพ์ให้แม่นจำแขนจำขาจำดีเทลรายละเอียดของพระให้ได้นะครับด้านหลังนะครับพระโบราณเนี่ยก็จะเป็นรอยนิ้วมือกดนะครับ เป็นรอยนิ้วมือกดพิมพ์นะครับแล้วก็มีแร่ลอย นะครับอ่ามีแร่ลอยเป็นเม็ดพระจะโซนคล้ายๆอยุธยา นะครับเวลาสับตอกนะครับเวลาสับตอกเนี่ยเราเห็นรอยตัดนะครับนางพญาจะตัดแบบพระกุโบราณนะครับก็ใช้อาจจะใช้ไม้นะครับไม้นะครับ สับตอกตัดฟึบไปไปมันก็จะเป็นร่องนะครับเป็นร่องไม้เป็นร่องแบบนี้นะครับการตัดนะครับ มันจะเห็นชัดเลยเห็นไหมเป็นร่องร่องไม้เลยนะครับเนี่ย ร่องไม้นะครับแบบไม้ลวกทำให้คมนะครับแล้วก็ตัดองค์พระนะครับอ่าเห็นไหม เนี่ยเราชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยชัดเจนเลยนะครับชัดเจนเลยนะครับ อ่าแล้วผมบอกว่านางพญาเนี่ยนะครับแร่ของนางพญาเนี่ยนะครับเป็นลักษณะพิเศษเห็นไหมครับอ่า ถ้าองค์ไหนนะครับมีแร่เป็นนวลๆแบบนี้นะครับและมีลอยๆเป็นจ้ำๆแบบนี้แท้เลยนะ และพิมพ์นะครับนี่เห็นไหมที่ผมบอกว่าพิมพ์เนี่ยเป็นเป็นไม้ นะครับเรามองไปเนี่ยเราเห็นเสี้ยนเลยนะครับเป็นเสี้ยนนะครับ อ่าตำหนิในพิมพ์เนี่ยต้องบอกว่ามันมีหลายแบบนะครับบางคนก็รู้จักอ่ารู้ดูจากลักษณะตำหนิในพิมพ์บางคนก็ดูอ่าจำจำความแม่นยำของพิมพ์นะครับแต่ผมจะเน้นความอ่าเน้นแม่พิมพ์เป็นหลักนะครับ ดูแม่พิมพ์เป็นหลักนะครับอ่าผมจะไม่พระพระดินเนี่ยผมจะไม่สอนการดูตำหนินะ ผมจะไม่ค่อยสอนการดูตำหนินะครับอ่าเราจะสังเกตเนี่ยบางคนก็จะดูตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับเนื้อมันจะมีก้อนนูนๆตรงนี้นะครับบางคนก็จะดูนะครับแต่ว่าของเก๊มันก็มีไงผมถึงบอกว่าผมไม่สามารถสอนตำหนิพระได้นะครับอันนี้คือพิมพ์สังกติอ่ะเดี๋ยวดูเทวดานะครับเทวดานะครับก็คือ ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะมีเส้นออกมาคู่กันนะครับคล้ายๆคล้ายๆอ่าชฎาไหล่ครับเครื่องทรงไหล่นะครับมันก็เลยเขาเรียกว่าเทวดาแล้วแขนมันจะเล็กนะครับอ่าองค์นี้หลักการดูเหมือนกันเห็นไหมลายสับตอกชัดเจนเลยเนี่ยสับตอกด้วยได้ด้วยด้วยไม้อ่าหรือแต่ของมีคมนะครับเห็นไหม สับตอกเห็นไหมเนี่ยเป็นรอยเป็นรอยเส้นเส้นเส้นเลยนะครับแม่พิมพ์เป็นไม้เช่นเดียวกันเห็นไหมเห็นทางเห็นทางไม้ นะครับเห็นไหม เห็นรอยเสี้ยนไม้เห็นไหมครับ รอยเสี้ยนไม้บนแม่พิมพ์ นะครับบนแม่พิมพ์ ครับนี่คือลักษณะนะครับลักษณะของของพระนางพญา ด้านหลังนะครับเห็นไหมกวดมีแร่รอยนะครับเป็นกวดแบบนี้ นี่คือลักษณะโดดเด่นของนางพญานะครับพระนางพญาอันนี้พิมพ์เทวดา นะครับโอ้โหจี๊ดจ๊าดมากนะครับหยิบมาอย่างนี้แท้นับหนึ่งเลยนะครับ อ่าอย่างนี้แท้เลยนะครับนี่อย่าลืมข้างนะครับข้างสับตอกเป็นเส้นๆเลยไหมครับ สับตอกเป็นเส้นๆเลยด้านหลังนะฮะอันนี้เมื่อกี้มีรอยมือ อันนี้ไม่มีรอยมือเห็นไหมครับแล้วแต่แล้วแต่การกดนะครับแล้วแต่มีก็ได้ไม่มีกันนี่มีแต่น้อยเห็นไหมแล้วแต่นะครับไม่ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นนะครับโอเคครับวันนี้ได้ดูนางพญานะเพลินๆนะครับก็ถือว่าเป็นสุดยอดพระเบญจาองค์นี้สวยมากนะเทวดาองค์นี้สวยมากองค์นี้อยู่ในหนังสือหลายเล่มนะครับอ่าองค์นี้ก็ถือว่าระดับหนึ่งนะครับ นี่องค์หนึ่งหลักล้านนะครับใครมีก็ติดต่อผมได้นะใครมีอยากให้ปล่อยให้เช่าก็ติดต่อผมได้ นี่คือพระนางพญาพิษณุโลกนะครับเป็นสุดยอดของพระกุนะครับเป็นสุดยอดของพระเบญจภาคีอีกหนึ่งชนิดนะครับ อ่ะโอเคครับใครดูแล้วถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยใครอยากจะปล่อยพระให้ผมเช่านะครับก็วันจันทร์วันพุธวันพฤหัสก็มาได้ที่ T-Amulet Studio ที่แห่งนี้นะครับตรงข้ามวัดราชประคองธรรมนะครับอ่าบางใหญ่นะครับแถวแถวเซ็นทรัลเวสเกตนะครับใคร อังคารศุกร์ใครอยากจะไปหาผมก็ไปพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสามได้นะครับหรือไม่นะครับส่งรูปพร้อมเบอร์โทรมาก่อนสนใจติดต่อแล้วนัดกันนะครับถ้าผมจะสนใจพระท่านผมจะติดต่อไปแล้วก็นัดนะมีเบอร์โทรหากันนะครับติดต่อกันว่าโอเคผมอยากเช่าพระท่านนัดมาดูได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับก็ก็ก็ยินดีนะครับก็ผมรับเช่าพระตั้งแต่หลักร้อยยันหลักล้านอยู่แล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ผมโทนบางแคก็ทิ้งเรื่องราวไว้เท่านี้แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง คุ้มเมืองเหนือ โดยโจ๊กลำพูน และพัดคูวิบูลย์ศิลป์ นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับ การออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร ศูนย์สอง เก้าห้าสาม ห้าห้าแปดเจ็ด สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์แปดเจ็ด สามสี่เก้า หกศูนย์สองแปด